เตะหนักกับต่อยหนัก ใครชนะ ยอดแสนไกลปะทะมารัตกริกอเรียน
是一个世界。
Marat 刚刚击败过巴，所以某种上占据心理上的优势。
在赛前，Marat 也是这样说的，说这个部分是对我有利。刚才一记。
ถ้านึกถึงคนที่เตะโคตรหนักในประเทศนี้คุณนึกถึงใคร นี่คือยอดแสนไกล ผู้ที่มีลูกเตะเป็นเอกลักษณ์ และถ้านึกถึงนักมวยที่มี speed หมัดอันรวดเร็ว ถ้าใครเผลอไปโดนเต็มๆเข้าเนี่ย มีโอกาสร่วงสูงมาก เพราะมีตัวอย่างให้เห็นมาแล้วหลายไฟต์เขาคือมาราทกรีกอเรียน เตะโคตรหนักปะทะกับต่อยทั้งหนักทั้งแรง
前手的板拳是面对
啊，这个Marat
นี่เลยครับ
亚桑克莱，
的这个拳法非常的快，而且刚才击中了这个亚桑克莱头部，直接
คือมาราทกริกอเรียนฝ่ายน้ำเงิน และยอดแสนไกลฝ่ายแดงหวดและ
也有直接命中了这个
เดี๋ยวรู้
啊，
ว่าระหว่างการ
对，
漂亮，
หวดด้วยแข้ง
啊，是的，
กับต่อยด้วยหมัด
五个
那这个
同一角度，
Marat 的这个
ของใครจะดีกว่า
漂亮，
กัน
非常简单啊，非常奏效。
这个泰拳的这个腿啊，这是非常的沉重。
เตะเป็นเหมือนกันนะ มารัตกริกอเรียนเนี่ย
身形来说，我们亚桑克莱的身形啊，好像一个坦克一样，他并不是那种钢条式的体型。
แต่กำลังรับแข้งอยู่แข้งไป
对，亚桑克莱连续对同一个地方进行持续的这个重腿攻击，
เอาไป เอาไปโอ้ยต่อยไม่โดนนะครับ
这双方的风格表现的非常的明显。
啊，
โอ้โห
刚才那一拳非常重。
这个
โอ้ยท้อง
好，大家现在看到的就是大家印象中的亚桑克莱，
บน โอ้โหหมัดมาละ คือ speed หมัดเนี่ย
亚桑克
把对手
莱打出了泰拳的经典，确实打出了泰拳。
ชัดเลยว่า
是把对手呢是挤在这个绳圈边呢，还是对手。
ของเขา โอ้โห ไวจริง
桑克莱啊，也是面部也是遭受了几次的
โอ้โหยอดแสนไกลก็ดูตาบวมๆแล้วนะครับ
重击。但是啊，就是观众朋友们一定要注意，Marat 还是有这个 KO 能力的。他曾经
หวดไป โอ้โห
有开能。
是击败了五大泰拳王之一巴塞，他不是说是
ยับ ไปโดนหมัดนี่ยอดแสนไกลจะเสียเปรียบหน่อยแต่ว่า
好像看起来冉冉升天的随时就可以实施这个致命性的还击的。
对。
มีโอ้โห มาเป็นชุดเลยอ่ะ
双方有一期的
ของยอดแสนไกลก็มีตรงนี้ครับ
重拳，又是一腿，
โอ้ยสวน
看都打紫了这个右臂。
ฮุก
是。
แทงต่อยคืนครับมารัด
而且啊，这种
โดนถีบมา
不正蹬，我要不就扫，我要不正蹬，要不就扫。
ยอดแสนไกล
对。
他没有说是很花哨的动作的变换，
หวดไป หวดไป
对，连续
หวดไป
又是连续，
三腿，
又是连续。哎呦，这个
เตะไป มา
Marat 第三局大家好，比赛就要结束了，不知道 Marat 能。
เขาคือเจ้าตำรับของการ เอาชนะมวยหมัดด้วยการเตะจริงๆนะครับ
经常看到戏剧性的场面。
刚才啊，这几腿踢上去，就好比是踢到一个
โอ้โห ใครที่
这个Marat 抗击打能力也非常的强。
ต่อยสไตล์นี้ได้เก่งๆ
亚桑克莱的拳渗透力还是从
是，
พิมพ์ชื่อมานะ
中间过手。
对。
大家看到，从旁边的角度腿，从中间的拳，从
โอ้โหดูดิ
主要是Marat 要防他的
中间的腿，
มารัด
这个腿，所以
是，
สวนด้วยหมัดครับ
这个中间有时候稍微留了一个缝。
他几个就是简单的这种角度变换，就让马。
ยอดแสนไกลแทง และจบลงด้วยการ เรียกว่าแข็งทั้งคู่เพราะต้องจบด้วยการนับคะแนน ผมชอบการประกบคู่ของต่างประเทศนะก็เอาคนที่โคตรเก่งมาเจอกับคนที่โคตรเก่งและนี่คือคนเก่งอยู่กันเต็ม